สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วพี่น้องครับ ถึงหม่องถึงบ่อนแล้ว นี่คือผลงานของมื้อคืนนี้ครับพี่น้องครับ ฝนตกค่ำเลย
ได้ตาก
มาตากผ้า อิหยัง
ผ้าเจ้า อยู่เต็นท์นี่
แม่น
ห้อยนำเด้อ
ห้อยแม่ มีห้อยบ่ ห้อยนำลาวทางนอกก็ได้ พุ่นดูหาว หาวห้อยสักทางนั้น หม่องแดดมันส่อง ได้ตากผ้าตากแพรกันละนาวแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้แดด นี่ทางนี้แดด แดดคักแดดแน่ โอ้ กระตาสบู่ พู้นแหละ แล้วเขาสิมาหมดแล้ว เบิ่งก็ได้ มื้อคืนเปียกบักคักเลย เปียกเบิด ฝนแฮงคัก แต่ว่ามื้อนี้แดดพี่น้อง ทางนี้บ่มีฝนเลย แฮงละสาม ยังมาแต่ไส <laughs> บ่อยนี่ เปียกเบิดเด้พี่น้อง สิเอามาตาก พื้นที่มื้อนี้ลงทุ่งนาพี่น้อง เข้าฮ่มก่อนฮ้อน โอ้ย สถานที่มื้อนี้คือทุ่งนาครับพี่น้อง นาครับ เอ้า มื้อแลงบ่ผิดหวังพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ บ้านนี้คือบ้านสังสงยางครับพี่น้องครับ เป็นงานวัดมื้อนี้ แต่ว่าสถานที่อยู่ทุ่งนา หาหม่องนอนกัน นอนแล้วอาบน้ำค่อยออกมา <coughs> พุ้นละ 4-5 โมงแลงพุ้นละ เปียกหลายติลุง เปียกคักเลยแม่นบ่
หนักแล้ว จัดเตรียมสถานที่อย่างเรียบร้อย พร้อมแสดง แต่ว่าฝนมาบัดนี้ ลงแล่นบัดนี้นี่ เตรียมลงไป
แล่นหัวซักหัวขวมเลย
เป็นวันที่ลำบากมาก
หม่องนี้มีน้ำบ่ ตามนี้ สระน้ำมัน โอ้ น้ำ อาบได้เลย จังใดจังหนึ่งก็ได้ โอ้ แดดคักพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางดี มื้อนี้ปิดวิกครับพี่น้องครับ แต่ก็งานวัดแหละ แต่ว่าก็ปิดวิก ทางนี้ฝนบ่เที่ยวพี่น้อง สังเกตเบิ่งก็ได้ เบิ่งขี้ดินก็ได้ <laughs> โอ้ บ่ได้อุ้มดีแท้ไหม โอ้ ทางนั้นก็ยังดังไฟเฮ็ดหยังน้อเนาะ หางัวติ อุปาโธ่ โอ้โหโห 30 กีบจ่งไว้เด้อ ตับหมู่นี่ ทางนี้เฮ็ดหยัง ทางนี้เฮ็ดหยังนี่ โอ้ โอ้ หันมีไฟกันไปไต่นำหมู่อยู่เมื่อคืนนี่ ป๊าดโธ่ ดังไฟผิงหนาวบ่วะ อุ้ย เฮ็ดหยังนี่ ก้อยใส่หมูแดงติ อันนี้แม่นหยังนี่ ป๊าด ได้หลายบ่เมื่อคืน
ได้เครื่องตู้ถัง
ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ ข้อยยังได้ยินเสียงฮ้องแตกกระโดดเลยไหม โอ้ย โพดโพดว่ะ ต้มอึ่งหม้อหนึ่งพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแฮงคักส่ำใด อยู่บุรีรัมย์เมื่อคืนนี่นะ ฝนอึ่งออก เอ้ย หากินยากปีละเทื่อที่ผม แนวกินที่หากินยาก ยังเหลือป๊าด โตเขียดมันก็ตะสอนโตเขียดเนาะ ปาด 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 โตเขียดแม่ ปาดโต ยังเหลืออยู่ เขียดก็ถ้าอ้อมถ้าป่นไป เฮ้ย อึ่งจั่งใด๋มาคือผู้ไต่มาแท้
คือวิทยากร
โอ้ คัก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  เอา เอา มันเป็นกับข้าวที่หากินยาก ปีละเทื่อ แต่ว่าอยู่นี่ ขี้ดินไงหอมไหมพี่น้อง ฝนแสดงว่าฝนบ่มา บ่มาทางนี้ ฝนบ่เที่ยวก็ว่าได้ <coughs> นี่สถานที่ โอ้ อีหลี เขาเจ้ากำลังซอยตับอยู่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ คันแทนาคันบักใหญ่เลย
บ่ได้
<laughs> มันสูงหลาย ใส่รถไถมาเบิกออก คันแทนาสูง
เอาได้ยิน ได้ฮู้ข่าวไป
ฮู้เด้อ
มื้ออื่นอุดรยกเลิกอะ
วันที่
มื้ออื่น มื้ออื่น เพราะว่าฝนตกมื้อแลงเขาออกจากนี้บ่ได้ เดี๋ยวยกเลิก
โอ้ย ข่าวเดี๋ยวนี้แต่ข่าวว้าวเต็ม
<laughs>
<laughs> ข่าวว้าว
แต่ว่าคันตกคือมื้อคืนเฮ็ดจั่งใดเอา
เออ คือว่าหั่นแหละ
มื้อคืนมันเที่ยงนี่
เนาะ
ไหลลงสาหนา มื้อนี้บ่มีหม่องไหลหนา
เออ
เอ้ย
เฮ็ดจั่งใดหั่น
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็พอดี
ไปฮอดอุดร 6 ทุ่ม เฮ็ดจั่งใดเอา
ฝนบ่กล้ามาดอก สังเกตเบิ่ง
กล้ามา
สังเกตเบิ่งพื้นที่
กล้าบ่ ว่าแฮงปลอดโปร่งกว่านี้ดิ
<laughs> เออ มุ่งหน้าเข้าวัดแล้วพี่น้อง เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อ อยู่บ้านสังสงยางครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองดีนี่